ผมคือหลอดไฟครับ คุณต้องการอะไรจากผมบ้างครับ
ความสว่างสูง
มีครับ
ความทนทาน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
มีครับ ผมเน้นเลยครับ
แล้วประหยัดไฟเบอร์ห้าล่ะ
ได้รับมาตรฐานประหยัดไฟเบอร์ ห้า ยืนยันจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ว้าว คุณคือใครคะ
ผมคือเลคิเซ่ครับ ฟังชัดๆนะครับ หลอดไฟเลคิเซ่สว่างสูง ทนทาน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และประหยัดสุดๆ จริง ๆ ครับ
หลอดไฟเลคิเซ่ Turn the life on เลคิเซ่
ผมคือหลอดไฟครับ คุณต้องการอะไรจากผมบ้างครับ
ความสว่างสูง
มีครับ
ความทนทาน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
มีครับ ผมเน้นเลยครับ
แล้วประหยัดไฟเบอร์ห้าล่ะ
ได้รับมาตรฐานประหยัดไฟเบอร์ ห้า ยืนยันจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ว้าว คุณคือใครคะ
ผมคือเลคิเซ่ครับ ฟังชัดๆนะครับ หลอดไฟเลคิเซ่สว่างสูง ทนทาน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และประหยัดสุดๆ จริง ๆ ครับ
หลอดไฟเลคิเซ่ Turn the life on เลคิเซ่
ผมคือหลอดไฟครับ คุณต้องการอะไรจากผมบ้างครับ
ความสว่างสูง
มีครับ
ความทนทาน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
มีครับ ผมเน้นเลยครับ
แล้วประหยัดไฟเบอร์ห้าล่ะ
ได้รับมาตรฐานประหยัดไฟเบอร์ ห้า ยืนยันจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ว้าว คุณคือใครคะ
ผมคือเลคิเซ่ครับ ฟังชัดๆนะครับ หลอดไฟเลคิเซ่สว่างสูง ทนทาน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และประหยัดสุดๆ จริง ๆ ครับ
หลอดไฟเลคิเซ่ Turn the life on เลคิเซ่
ผมคือหลอดไฟครับ คุณต้องการอะไรจากผมบ้างครับ
ความสว่างสูง
มีครับ
ความทนทาน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
มีครับ ผมเน้นเลยครับ
แล้วประหยัดไฟเบอร์ห้าล่ะ
ได้รับมาตรฐานประหยัดไฟเบอร์ ห้า ยืนยันจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ว้าว คุณคือใครคะ
ผมคือเลคิเซ่ครับ ฟังชัดๆนะครับ หลอดไฟเลคิเซ่สว่างสูง ทนทาน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และประหยัดสุดๆจริง
อยากให้เล่าเอ่อ
ๆ ครับ
หลอดไฟเลคิเซ่
โครงการที่ ครับเรา
Turn the life on เลคิเซ่
โครงการนี้ยังไงบ้างครับ
ก็โครงการนี้นะครับที่เรามาออกออกบูธนะครับ ก็จริงๆเรานำสินค้านวัตกรรมนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ประหยัดพลังงานอนุรักษ์พลังงานทั้งหลายนะครับ ที่เรามีอยู่ที่เราอยากจะนำเสนอให้กับ กลุ่มผู้ประกอบการทั้งหลาย แล้วก็ผู้ออกแบบ ได้รับทราบว่าตอนนี้เนี่ย อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีการวิวัฒนาการไปถึงขนาดไหนแล้วนะครับ ก็เลยได้มานำเสนอในงานนี้นะครับ
และ งานครั้งนี้ทางเลคิเซ่มีสินค้าอะไรที่มาชูบ้างครับผม
ตัวเด่นของเราก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับ ก็คือเรื่องของตัว ที ไฟว์ แต่อาจจะมีมี option มากขึ้น มีตัวเลือกมากขึ้นในของ ที ไฟว์ แล้วเราเชื่อว่าตลาด ที ไฟว์ กำลังจะเป็นเทรนด์ที่ที่กำลังจะเพิ่มขึ้น นะครับ ตัวแรกจะเป็นเรื่องของ ที ไฟว์ ต่างๆ ส่วนตัวที่สองที่เราจะนำมาโชว์เนี่ยเป็นเรื่องของหลอด แอล อี ดี แอล อี ดี ของเราเนี่ยน่าจะเป็น แอล อี ดี ที่ลองดูแล้วกันนะครับว่าต่างกับคนอื่นแน่นอน ตัวที่เด่นๆที่เรามองก็เป็นพวก ตัว เอฟ ดี แอล อุปกรณ์ที่ให้แสงสว่าง เป็นไซส์สี่เหลี่ยม หกสิบคูณหกสิบ นะครับ ความหนาแค่ สิบเก้า มิลลิเมตรเท่านั้นเอง แต่ให้แสงได้เท่ากับหลอดฟลูออเรสเซนต์ถึง สาม หลอด ก็อันนี้ก็จะเป็นวิวัฒนาการนวัตกรรมตัวใหม่ นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของ Exit Sign มีเรื่องของ แอล อี ดี ที่ใช้กับตามบ้าน Consumer Use ละ นะครับ ก็ลองตัวนี้จะเป็น choice ที่เลือกมาแทนหลอดต่างๆ ในอนาคต เราเชื่อว่าในอนาคตยังไงก็ตาม คงหนีไม่พ้น แอล อี ดี แน่นอน และ แอล อี ดี ที่มาใช้ก็คงจะเป็น แอล อี ดี ที่มี performance สูงเท่านั้นนะครับ ก็เราเฉพาะเลยว่าต้องเป็นตัวที่มี performance สูง เพื่อจะได้ตอบโจทย์ของของผู้บริโภคได้ดีนะครับ
ในฐานะที่ทางเลคิเซ่ก็ถือว่าเป็นผู้นำหนึ่งของทีตลาดด้าน ที ไฟว์ นะครับผมอยากให้คาดการณ์เรื่องของการตลาดนิดนึงว่าปีนี้จะเป็นยังไง แล้วก็ในแนวโน้มในอนาคตนะครับ
คือถ้าถ้าทุกคนได้รับข่าวสารพอสมควรนะครับ ผมเชื่อว่าปีนี้จะมีเทรนด์ ที ไฟว์ ที่ดีมาก เนื่องจากเมื่อไม่กี่วันนี้เองเนี่ยจะมีการ พี อาร์ ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ให้นายกไปเปลี่ยนหลอด ที ไฟว์ อันนั้นเนี่ยข่าวออกไปค่อนข้างเยอะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้มีการรณรงค์แต่ยังไม่ถึงขนาดว่า ให้ให้นายกมาเปลี่ยน หรือว่าสื่อประชาสัมพันธ์ถึงผู้บริโภคได้มากนัก แต่หลังจากงานนี้ไปแล้วเมื่อเมื่อ launch ออกแบบนี้เนี่ย kick off กันแบบนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ทุกองค์กรและประชาชนจะต้องเริ่มได้รับข่าวสารและเริ่มตระหนัก หันกลับมาให้ความสำคัญ ที ไฟว์ เราเชื่อว่าตลาดปีนี้น่าจะ ดีมาก ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
แล้วเรื่องของการส่งเสริมการตลาดครับ ตอนนี้ไม่ทราบว่าทางเลคิเซ่เนี่ยมีการส่งเสริมการตลาดอะไรหรือเปล่า หรือว่ามีความเตรียมพร้อมที่จะในอนาคตหรือว่าเร็วๆนี้นะครับ
เดือนหน้าครับ เดือนมีนาคมปี ห้าสามเนี่ยครับ เราคงจะต้องมีโปรโมชั่นเกี่ยวกับหลอด ที ไฟว์ ของ เลคิเซ่ แน่นอน เราอยากให้ติดตามชม ก็เราเชื่อว่า ด้วย การส่งเสริมของเรานะครับ ทางด้านการตลาดบวกกับเทรนด์ที่กำลังจะมาบวกกับ ตอนนี้หน่วยงานรัฐก็ให้ความสำคัญกับหลอด ที ไฟว์ มาก เราเชื่อว่าตลาดจะตอบรับพร้อมๆกัน ครับผม
อยากให้ทางเลคิเซ่ครับผมทางคุณสมนึกพูดถึงเชิญชวนเอ่อคนไทยทั่วประเทศนะครับผมว่าควรจะหันมาเปลี่ยนมาใช้ ที ไฟว์ ได้หรือยังอะไรอย่างประมาณนี้ครับ
ก็หลอด ที ไฟว์ หรือหลอด ที ห้า นะครับ หรือหลอดที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเรียกหลอด หอมใหม่เบอร์ห้า หรืออะไรก็ตามนะครับ เป็นหลอดหลอดตัวใหม่เลยนะครับ ถ้าหลอดตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่ามันประหยัดสูงสุดณปัจจุบัน ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยการไฟฟ้าคงไม่กล้าที่จะมารณรงค์ขนาดนี้ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นการที่จะต้องเริ่มช่วยกันทั้งประเทศแล้วครับว่ามาช่วยกันประหยัดพลังงานโดยใช้อุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพ ภาพรวมของมันก็คือว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยใช้แค่ครึ่งประเทศเท่านั้นเนี่ยเราก็ลดโรงไฟฟ้าได้ถึงสองโรงที่เป็นเขื่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ผลดีขนาดนี้แล้วเนี่ยแล้วผลโดยตรงกับประชาชนเนี่ยเราเชื่อว่า return ของมันเนี่ย หลอด ที ไฟว์ จะสามารถ return ได้ภายในไม่เกินสองปี เพราะฉะนั้นผู้ใช้เนี่ยจะสามารถประหยัด เงินในกระเป๋าที่ประหยัดค่าไฟได้มากขึ้นอีก ก็ต้อง ขอให้ประชาชนทุกคนนะครับเห็นแก่ สิ่งแวดล้อมช่วยกันรณรงค์อนุรักษ์พลังงานร่วมกันนะครับทั้งเพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อคนอื่นเพื่อคนที่อยู่ในประเทศด้วยแล้วก็คนที่อยู่ทุกคนนะครับให้มาช่วยกัน อนุรักษ์โลกร้อนอนุรักษ์พลังงานแล้วก็ใช้หลอด ที ไฟว์ ร่วมกันนะครับ
อย่างนี้เรียกได้ไหมครับว่าถ้าเราเปลี่ยนหลอด ที ไฟว์ เราก็จะได้เงินเพิ่มแล้วก็ได้โลกที่ดีขึ้นใช่ไหมครับ
จริงๆก็คือเปลี่ยนหลอด ที ไฟว์ เนี่ยช่วยตัวเองและช่วยผู้อื่นในโลกที่ดีด้วยครับ
อย่างนี้ใช่ไหมครับที่เลคิเซ่เหมาะเหมาะที่จะมาร่วมงานเอ่อของงาน Energy Saving ใช่ไหมครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นคอนเซปต์โดยตรงอยู่แล้วที่เราจะมาเรื่องของ Energy Saving เราก็มาช่วยทุกคนงานนี้ทุกคนมาช่วยกันเรื่องของรณรงค์ลดโลกร้อนด้วยกันอยู่แล้วครับ
ผมคือหลอดไฟครับ คุณต้องการอะไรจากผมบ้างครับ
ความสว่างสูง
มีครับ
ความทนทาน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
มีครับ ผมเน้นเลยครับ
แล้วประหยัดไฟเบอร์ห้าล่ะ
ได้รับมาตรฐานประหยัดไฟเบอร์ ห้า ยืนยันจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ว้าว คุณคือใครคะ
ผมคือเลคิเซ่ครับ ฟังชัดๆนะครับ หลอดไฟเลคิเซ่สว่างสูง ทนทาน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และประหยัดสุดๆ จริงๆ ครับ
หลอดไฟเลคิเซ่ Turn the life on เลคิเซ่.